การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ครูประจำวิชา นางสาวดาวเรืองสิทธิเสนา ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละอองพรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชา ภาษาไทย แบบฝึกหัด หน่วยที่ 8 ครอบครัวแสนรัก เรื่อง พยัญชนะทอทหารและหอหีบ ผสมกับสระเดี่ยว กิจกรรม แบบฝึกหัดชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ และเสริมทักษะ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดคือเอกสารหรือแบบฝึกที่ใช้สื่อประกอบการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติ เพื่อทบทวนความรู้ที่เรียนมาแล้ว เป็นการช่วยเสริมทักษะความรู้ และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จุดประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชานี้ เพื่อให้เด็กเขียนพยัญชนะทอทหารผสมกับสระเดี่ยวได้ เพื่อให้เด็กเขียนพยัญชนะหอหีบผสมกับสระเดี่ยวได้ เด็กๆ คะ ในชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราก็ได้ฝึกพยัญชนะนะคะ ฝึกอ่านพยัญชนะผสมกับสระเดี่ยวกันไปแล้วนะคะ เด็กๆยังคงจำได้ไหมเอ่ยว่าพยัญชนะอะไรที่เราเรียนไปแล้วบ้างค่ะ ไปทบทวนกันเลยนะคะ พยัญชนะตัวแรก เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่า คือพยัญชนะตัวอะไร ติ๊กตักติ๊กตัก เก่งมากค่ะ พยัญชนะตัวทอทหารนั่นเอง ไปดูพยัญชนะตัวที่สองเลยค่ะ พยัญชนะตัวอะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตัก เก่งมากค่ะ หอหีบนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ ตบมือตัวเองดังๆเลย คุณครูให้ 5 ดาวไปเลยนะคะ คะแนนเต็ม เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำกันด้วยค่ะ ฝึกผสมคำนะคะ ภาพ จากภาพนะคะ พยัญชนะผสมกับสระเดี่ยวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ภาพอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ภาพทหารนะคะ ภาพทหารแทนพยัญชนะก็คือตัวทอทหารค่ะ ผสมกับสระอะ อ่านว่า ทะ ทออะ ทะ คำที่สองนะคะ ภาพทหารแทนพยัญชนะก็คือตัว ทอทหารเก่งมากค่ะ ผสมกับ สระอา อ่านว่า ทา ทออา ทา เด็กๆคะมาดูคำต่อไปเลยค่ะ ภาพทหารนะคะ แทนพยัญชนะก็คือตัวทอนะคะ ทอทหารผสมกับ สระอิ อ่านว่า ทิ ทออิ ทิ คำต่อไปนะคะ ภาพทหารแทนพยัญชนะก็คือตัวทอทหารนะคะ ผสมกับสระอี อ่านว่า ที ทออี ที มาดูคำต่อไปเลยนะคะ ภาพ ทอทหารนะคะ ภาพทอทหารเหมือนเดิมแทนพยัญชนะก็คือตัวทอนะคะ ทอทหารผสมกับสระอึ อ่านว่า ทึ ทออึ ทึ คำต่อไปนะคะ ภาพทหารแทน พยัญชนะก็คือตัวทอทหารนะคะ ผสมกับสระอือ อ่านว่า ทือ ทออือ ทือ ภาพทหารนะคะ แทนพยัญชนะก็คือตัวทอ ทอทหารนะคะ ผสมกับ สระอุ อ่านว่า ทุ ทออุ ทุ คำต่อไปค่ะ ภาพทหารเหมือนเดิมนะคะ แทนพยัญชนะก็คือตัวทอ ทอทหารผสมกับสระอู อ่านว่า ทู ทออู ทู เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆ นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังคำถามกันเลยค่ะ พยัญชนะทอทหารผสมกับสระเดี่ยว ได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆจำได้ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอตอบคำถามมาให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดร่องรอยมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ สาระที่2เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ เล่มสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ หน้าที่1นะคะ เด็กๆเปิดหน้าแบบฝึกหัดที่1แล้วใช่ไหมคะ แบบฝึกหัดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำสั่งให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆสนทนากับคุณพ่อของเด็กๆ แต่ละคนมีอาชีพแตกต่างกันไปจากนั้น เด็กๆดูภาพอาชีพทหารนะคะ ที่ผสมกับสระต่างๆ และขีดกากบาททับคำที่สัมพันธ์กับช่องแรกนะคะ ช่องแรกนะคะ เด็กๆก็จะเป็น ภาพพยัญชนะใช่ไหมคะ ภาพแทนพยัญชนะก็คือตัวทอภาพทหารนะคะ ผสมกับ สระเดี่ยวนะคะ ช่องแรกก็จะเป็น ภาพทหารที่ผสมกับ สระเดี่ยวนะคะ ภาพทหารแทนพยัญชนะก็คือตัวอะไรคะ ถูกค่ะ แทนพยัญชนะก็คือตัวทอทหารนั่นเอง เรามาดูข้อที่1นะคะ ข้อที่1ก็คือภาพทหารผสมกับ สระอะนะคะ เราจะได้คำว่าอะไรนะคะ มาดูคำตอบช่องที่1เลยนะคะ ก็คือคำว่าทาใช่หรือไม่ คำว่าทะ ใช่หรือไม่ คำว่าทุ ใช่หรือไม่นะคะ ทั้ง3ข้อให้เด็กๆเลือกมา1ข้อนะคะ พยัญชนะทอทหารผสมกับสระอะนะคะ พยัญชนะทอทหารผสมกับสระอะ เราจะได้คำว่าอะไรนะคะ คุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดู1ข้อนะคะ ถูกต้องค่ะ ได้คำว่าทะนั่นเอง เด็กๆตอบถูกเหมือนกับคุณครูแมงมุมใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เด็กๆลงมือทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ เจอกันในคลิปที่2นะคะเด็กๆ